ในงานเสวนาวิชาการเรื่องหากจะวินิจฉัยกรณีมาตรา 68 ด้วยหลักนิติธรรม จัดโดยสถาบันศึกษาการพัฒนาประชาธิปไตย นายจตุรนต์ฉายแสงประธานสถาบันศึกษาการพัฒนาชาติไทย และอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยกล่าวว่า การจัดเสวนาในครั้งนี้ เพื่อศึกษาการวินิจฉัยมาตรา 68 สามารถใช้หลักนิติธรรมมาวินิจฉัยมาตรานี้ได้อย่างไร
ตามมาตรา 68 เนี่ยนะ การยื่นครั้งนี้ไม่ชอบตามมาตรา
ทั้งนี้หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาตรา 68 ด้วยหลักการใดก็ตาม ก็ย่อมจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคต หากวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291 เป็นการเข้าข่ายเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น ก็อาจจะนำไปสู่ทางตันของการเมืองไทย นำไปสู่วิกฤตของประเทศ รวมถึงอาจจะกระทบหลักสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย เรื่องการแบ่งแยกอำนาจ3ฝ่ายอีกด้วย
ท่านก็เขียนมาในคอลัมน์
ด้านนายสถิตไพเราะ ผู้พิพากษาอาวุโสอดีตรองประธานศาลฎีกากล่าวว่า
ท่านก็ให้ความเห็นเหมือนกับผมนี่แหละครับบอกว่า ก็ตามมาตรา 68เนี่ย
ศาลรัฐธรรมนูญได้รับวินิจฉัยคำร้องตามมาตรา 68 ไม่ได้อยู่แล้ว
การยื่นครั้งนี้เนี่ยไม่ชอบนั่นนะ
เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291/11 ที่ระบุชัดว่า
ถ้าศาลชั้นต้น ไปรับไม่ได้
สสร.ต้องไม่แก้ไขหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงห้ามแก้ไขมาตรา
เมื่อยื่นไม่ได้แล้วนี่นะ
1 และมาตรา 2 ตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ที่จะ
จึงสงสัยว่าศาลรัฐธรรมนูญนำมูลเหตุใดไปรับวินิจฉัยคำร้องตามมาตรา 68 ได้
ของท่าน ท่านก็ให้ความเห็นเหมือนกับผมนี่แหละครับบอกว่าก็เขาห้ามแตะอยู่แล้วแล้วคุณจะไปพูดว่าให้แตะอยู่ได้ยังไง เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางหรอกที่ จะไปยกเลิกหมวด2หมวด1อะไรนั่นนะฮะ เพราะมันขัดกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ นะฮะขัดมาตรา 191/11
ด้านนายพนัส ทัศนียานนท์อดีตสสร.ปี 2540 กล่าวว่า การนัดสืบพยานของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 5-6 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เป็นเพียงฉากหนึ่งเท่านั้น เพราะตามหลักกฎหมายคำร้องที่ผู้ร้องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญไม่เข้าข่ายตามมาตรา 68 แต่ศาลรัฐธรรมนูญกลับรับคำร้องไว้เองโดยไม่ฟังความเห็นของอัยการสูงสุด แสดงให้เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไปตีความคำร้องนี้ตามผู้ร้องที่ยื่นมา
เพราะฉะนั้นไอ้ที่นัดสืบพยานกันเนี่ยนะวันที่เท่าไหร่ 5-6 เนี่ยนะครับก็สืบกันเป็นยี่เกไปเท่านั้นเองครับ เพราะว่าที่จริงแล้วนี่เนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ย มันไม่ต้องไปสืบอะไรครับมันก็รู้กันอยู่แล้ว ทั้งบ้านทั้งเมืองนะฮะไม่จำเป็นต้องไปหาพยานอะไรที่ไหน นะก็ทำอะไรกันมาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องปกปิดเป็นความลับอะไรเมื่อไหร่ต้องหาประจักษ์พยานเมื่อไหร่แล้ว นะแล้วคนที่ไปร้องเองก็อยู่ในสภานั่นแหละด้วยกันนั่นแหละ นะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับในแง่กฎหมายเนี่ย พูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ส่วนรองศาสตราจารย์อัษฎางค์ ปณิกบุตร นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์กล่าวถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายมาตรา
ผมเนี่ยต้องเรียนตั้งแต่ว่าทำไมต้องมี
68 ว่า มาตรา 68 มาจากมาตรา 63 ตามรัฐธรรมนูญปี 2540 ซึ่งเจตนารมณ์ของกฎหมายมาตรานี้
รัฐธรรมนูญมา
คือการป้องกันและลงโทษกลุ่มทหารที่จะมาทำการรัฐประหาร เหตุเพราะการรัฐประหารเป็นแนวคิดที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ไม่เคยมีนายทหารกลุ่มใด
จะแบ่งช่วงเวลาของการเสวนาเป็นสองช่วง
ที่เคยทำรัฐประหารแล้วมีฐานะยากจนเลย นอกจากนี้โดยหลักการแล้วอัยการสูงสุดต้องมีหน้าที่ตรวจสอบว่า
ผมได้รับเกียรติจากท่านผอ. สถาบัน ให้มา
คำร้องที่ยื่นมานั้นเข้าข่ายตามมาตรา 68 หรือไม่ อัยการสูงสุดจึงมีหน้าที่กลั่นกรองก่อนจะส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแต่ศาลรัฐธรรมนูญกลับใช้อำนาจที่รับวินิจฉัยเอง
ทำให้ผู้ร้องสามารถที่จะ ร้องต่อ
แม้อัยการสูงสุดจะลงความเห็นว่าไม่มีมูล จึงอยากเตือนว่าการใช้อำนาจใดก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อตัวเองและประชาชนด้วย
ดำเนินการเพื่อให้มีการ
ณัฐพล พรหมสอนถ่ายภาพ PaKaWaT Chomsri เดลินิวส์ทีวี รายงาน
กฎหมายธรรมดาเนี่ยนะฮะ